คุณเคยรู้สึกไหมว่า ทุกครั้งที่ไถฟีดโซเชียลมีเดียเหมือนเรากำลังเดินเข้าไปในตลาดสดที่มีคนตะโกนขายของใส่หน้า มีคนตีกันเรื่องการเมือง มีคลิปอุบัติเหตุสยองขวัญโผล่มาทั้งที่เราไม่ได้อยากดู เราบ่นกันมาเป็นปีๆว่าทำไมฟีดมันมั่วซั่วแบบนี้ แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากก้มหน้ายอมรับชะตากรรมที่อัลกอริทึมยัดเยียดให้ แต่วันนี้เกมกำลังจะพลิกครับ Elon Musk เพิ่งประกาศข่าวใหญ่ที่สะเทือนวงการเทค ว่าภายในเดือนพฤศจิกายน 2025 นี้ แพลตฟอร์ม X จะเปลี่ยนระบบฟีดทั้งหมด ให้ขับเคลื่อนด้วย AI 100%โดยมีพระเอกขี่ม้าขาวที่ชื่อว่า Grok ลืมภาพอัลกอริทึมโง่ๆที่เดาใจเราผิดๆถูกๆไปได้เลยครับ เพราะระบบใหม่นี้อีลอนเขาบอกว่ามันจะอนุญาตให้เราคุยกับฟีดของตัวเองได้ เหมือนสั่งอาหารตามสั่ง ลองจินตนาการดูนะครับ เช้าวันจันทร์ คุณไม่อยากเห็นดราม่าการเมืองให้ปวดหัว คุณแค่พิมพ์บอก Grok ว่า เฮ้ย Grok วันนี้ขอข่าวเทคล้วนๆนะ ไม่เอาการเมือง ไม่เอาคลิปคนตีกัน แล้ว ปิ้ง ฟีดของคุณจะถูกจัดระเบียบใหม่ทันที ตามคำสั่งเป๊ะๆ อยากดูแมวน่ารักน่ารัก สั่งได้ อยากตามข่าวหุ้นแบบเรียลไทม์สั่งได้ อยากให้ฟีดเงียบสงบไม่มีคนทะเลาะกัน ก็สั่งได้ นี่คือการเปลี่ยนขั้วอำนาจครั้งใหญ่ จากเดิมที่แพลตฟอร์มเป็นคนกำหนดว่าเราควรดูอะไร กลายเป็นเรานี่แหละที่เป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง และที่พีคกว่านั้นคืออีลอน แกสัญญาว่าจะเปิดสูตรลับ โค้ดของอัลกอริทึมให้ชาวโลกดูทุกๆ 2 สัปดาห์ เหมือนร้านอาหารที่กล้าเปิดครัวให้ลูกค้าเข้าไปดูว่าใส่อะไรลงไปในหม้อบ้าง เพื่อพิสูจน์ความโปร่งใสว่าไม่มีการแอบใส่ยาพิษ หรือแอบดันโพสต์ของใครเป็นพิเศษ เป้าหมายของ X ชัดเจนมากครับ คือการก้าวข้าม TikTok และ Facebook ที่เน้นเสิร์ฟคอนเทนต์ไวรัลที่บางทีก็ไร้สาระ ไปสู่การเป็นแพลตฟอร์มที่รู้ใจและรับใช้ผู้ใช้งานจริง ๆ แต่มันก็มีดาบสองคมที่น่าคิด ถ้าทุกคนเลือกดูแต่สิ่งที่ตัวเองชอบ เลือกปิดกั้นสิ่งที่ตัวเองเกลียด เราจะกลายเป็นคนที่อยู่ในกะลาหรือ Echo Chamber ที่หนากว่าเดิมไหม เราจะยังคุยกับคนที่เห็นต่างรู้เรื่องอยู่หรือเปล่า อ่านมาถึงตรงนี้แล้วผมถามจริง ๆ เลยครับ ระหว่างฟีดแบบเดิมที่มั่วซั่ว แต่ทำให้เราเห็นโลกกว้าง กับฟีด AI ที่ตามใจเราทุกอย่าง แต่เห็นแค่สิ่งที่เราชอบ ถ้าเลือกได้ คุณจะเลือกกดปุ่มไหนครับ